ขยับขึ้นหน้ามา โอเคครับพี่หนุ่ม พี่พี่บอยครับขยับ ขยับเดินหน้านิดนึงครับพี่กันขยับเดินหน้าขึ้นนิดนึงครับขอบคุณครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่นะคะ
มามา พี่หนุ่มมานะครับบอยแล้วก็ทางพี่กันนะครับก็มาพร้อมกับผู้เสียหายนะครับ
พี่ช่างภาพตอนนี้
จะไม่เห็น
ด้านข้างดีกว่าด้านข้าง อ๋อใช้ยาหัวใจอยู่
อ๋อข้างนอกก่อนข้างนอกก่อน เดี๋ยวรอข้างนอกรอข้างนอก คลิปยาว มาเป็นจังหวะ
เออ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 ครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
รอด้านนอก
รอด้านนอก
ค่ะ โอเคไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เอายัง
อ่าโอเค
เอายัง
โอเคค่ะ
คุณหนุ่มกรรชัยครับวันนี้ที่คุณหนุ่ม มากับคุณกันบอยเนี่ยมาที่นี่ มีจุดประสงค์อะไรครับและเรื่องอะไร
ก็จริงๆแล้ววันนี้นะครับก็เป้าประสงค์เลยที่มานะครับอันดับแรกก่อนเลยก็คือมีผู้เสียหายนะครับเป็นจำนวนมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ ธุรกิจ ที่ชื่อว่า The Icon นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็คงจะได้ติดตามข่าวไปแล้วนะครับทีนี้หลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ยผู้เสียหายก็เริ่มที่จะ มีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการกระจายตัวเป็นวงกว้างขึ้นมานะครับอันดับแรกเลยคุณต้องเรียนแบบนี้ที่ที่อยากจะมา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 ตรงนี้ก็คืออยากจะเอาผู้เสียหายเนี่ยครับ มาร้องขอความเป็นธรรมในหมู่พวกเขานะครับอันนี้คือเป้าแรกก่อนนะฮะอันดับที่สองก็คือคุณบอยปกรณ์นะครับก็คือหลังจากที่ออกรายการไปแล้วเนี่ยคุณบอยเองก็ได้มีการแจ้งกับผมนะครับว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับในการที่จะออกมาสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อนะครับเพราะว่าตั้งแต่มีเรื่องมีราวเนี่ยคุณบอยก็ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยนะครับรวมไปถึงคุณบอยเองได้มีการพูดนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการรวบรวมผู้เสียหายในฝั่งคุณบอยก็คือให้มีการ ดี เอ็ม มาหาทางฝั่งคุณบอยใน ไอ จี คุณบอยเองก็รวบรวมแล้วก็ส่งเข้ามานะฮะใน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 ไลน์ของผมนะครับว่ารวบรวมคุณบอยได้ประมาณสักสี่สิบคน นะฮะก็ มีกระจายกันอยู่ตามต่างจังหวัดบ้างหรือต่างๆนานานะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพาทั้งหมดเนี่ยมาพร้อมกันรวมถึงคุณกันจอมพลังก็มีคนเนี่ยไปร้องค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับก็เลยมาวันนี้ครับ
ตรงนี้มีกระแสข่าวค่อนข้างหนาหูพอสมควรเมื่อคืนว่ามันเหมือนกับกลุ่มโทษนะฮะกลุ่มของคุณกันจอมพลังคุณกรรชัยหรือบุคคลอื่นๆเนี่ยมีอดีตพิธีกรไปพาดพิงว่า เอ่อขอโทษนะมีอดีตพิธีกรบอกว่าตัวคุณหนุ่มเนี่ย เอาคนไปฟอกในรายการโหนกระแส
เอาคนไปฟ้องหมายถึงแม่ข่ายเหรอครับ
ใช่
อ๋อก็จริงๆแล้วอ่ะก็ก็ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะครับแต่ในมุมผมเองผมมองว่าประเด็นของเราคือถ้าเปรียบเทียบเอาง่ายๆเลยนะครับคุณจะเอาเศษขนมปังเนี่ยไปตกปลาใหญ่ผมถามว่ามันได้ไหมครับมันไม่ได้แล้วฮะเพราะว่าปลาใหญ่มันไม่มองขนมปังครับ สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรฮะคุณต้องเอาก้อนขนมปังที่ก้อนใหญ่นะฮะอย่างเช่นแม่ข่ายหรือบอสที่จะขึ้นไปถึงตัวที่เป็นบิ๊กบอสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลกเลยครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งโหนกระแสหรือใครก็ตามแต่จะเอาแม่ข่ายมาพูดหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเอาเขามาฟอกตัวหรือเปล่าฟอกตัวแล้วไงครับคือฟอกตัวสุดท้ายถ้ากฎหมายไปถึงเขาก็ติดคุกอยู่ดีหรืออาจจะต้องมีความผิดอยู่ดีนะฮะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้คนที่เหนือเขาขึ้นไปอีกก็คือเป็นชั้นลำดับขึ้นไปมันไม่ใช่ว่าจะเอาแค่ประชาชนที่เป็นเอ่อเหมือนกับหางล่างๆนะฮะแล้วสุดท้ายเอาไปนั่งเอาไปนั่งไล่เบี้ยไปถึงบิ๊กบอสมันไม่ถึงหรอกครับคุณต้องใช้คนที่อยู่ในระดับที่ขึ้นไปใกล้ๆถึงเขาอะฮะอันนี้คือเป้าประสงค์ครับ
มีกระแสข่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบริษัทแห่งนี้เนี่ย มีการแบบแฉเป็นขบวนการออกมาแฉเขาเนี่ยข้อเท็จจริงยังไงฮะ
หมายถึงผมกับคุณกันอย่างนี้เหรอ
หลายคนนะฮะ ที่เป็นอินฟูทั้งหลายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่อ๋อที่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 ทางคุณพอเขาได้มีการแชร์ออกมา
มีการแฉ ครับ
ว่าเออเหมือนกับเป็นกระบวนการถึงหมาเน่า
ใช่
ก็ผมก็คงคงพูดอะไรไม่ได้แล้วครับก็คงคงต้องมันเป็นมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ที่หลายๆคนที่จะคิดได้หรือพึงที่จะพูดได้นะครับก็เข้าใจเข้าใจนะครับแต่ในมุมผมเองผมคงต้องเรียนว่า ถ้าเกิดหมาเน่าเนี่ยมันทำให้สังคมเหม็นตลบอบอวนถ้าเกิดต้องการให้สื่อหรือไม่จำเป็นต้องผมแล้วฮะสื่อทุกๆสื่อที่อยู่ที่เนี่ยถ้าคุณต้องกินหมาเน่าแล้วสังคมมันดีขึ้นคุณจะกินไหมฮะ ผมว่าผมกินนะฮะเพราะอะไรสังคมมันจะได้ดีขึ้นไงฮะคุณจะปล่อยเอาไว้อย่างนี้เหรอครับ จะอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายผมมองว่าประชาชนก็ต้องมาก่อนผมจะแบบไปกินหมาเน่าไม่กินหมาเน่าทำไมกระบวนการไม่กระบวนการผมว่าไม่ใช่เป้าประสงค์ผม หลักๆก็คือ มันก็ต้องคิดถึงส่วนรวมไว้ก่อนแล้วฮะจะให้กินของเน่าของไม่เน่าอะไรก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ที่แน่คือประชาชนต้องได้ประโยชน์ครับ
เห็นคุณพอลเขาเหมือนอยากอยากจะไปโหนกระแส มีการติดต่อไปที่คุณหนุ่มบ้างไหมฮะ หรืออยากจะบอกอะไรเขามั่ง
เอ่อก็เห็นข่าวนะครับก็พร้อมก็พร้อมนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีการติดต่อ ติดต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาสักนิดหนึ่งว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่นะฮะพร้อมเมื่อไหร่ก็ก็ก็ยินดีนะฮะที่จะมาพูดคุยมาชี้แจงเพราะอย่างที่บอกครับเราเองก็เป็นกระบอกเสียงนะครับคือเราไม่ได้ฟังแค่ในหมู่ผู้เสียหายคนที่ถูกกล่าวหาเราก็ยินดีที่จะฟังเหมือนกันนะครับ
ขอถามคุณบอยได้ไหมฮะ
ครับ
วันนี้คุณบอยจุดประสงค์จริงๆของคุณบอยเนี่ย คุณบอยมาทำอะไร
ความจริงวันนี้ผมมาผมมาด้วยสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คืออย่างที่ผมได้รับปากไว้ในรายการว่าเอ่อผมยินดีนะครับที่จะมาพร้อมกับผู้เสียหายนะครับผมเอ่อถ้าจะมาร้องเรียนมาแจ้งความนะครับก็อันนี้ อย่างที่พี่หนุ่มได้บอกไปผมก็หลังจากรายการผมก็มีการประกาศลงไปใน Instagram ด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายท่านไหนที่ไม่กล้าออกมาหรือไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปเริ่มตรงไหนแจ้งตรงไหนเนี่ยก็สามารถ ดี เอ็ม มาได้ผมพร้อมประสานให้นะครับแล้วก็ประสานกับทางทีมพี่หนุ่มกับพี่กันนะครับพี่กันจอมพลังนะครับผม ก็อันเนี้ย
กูจะไปเอ่ยชื่อกันกันตาถาวรเหรอ
ถ้า การกันจอมพลัง
กันจอมพลัง เอ่ยให้เต็มนะ
เอ่ออันเนี้ยคือถ้าสำหรับผมแล้วอะ ผมผมถือว่าตัวผมเองอะเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนด้วยครับว่าผมพร้อมที่จะอยู่ฝั่งผู้เสียหายแบบเต็มตัวนะครับผมตรงนี้ผมก็อีกส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่า ผมอยากทำอะไรเพื่อเป็นการรับผิดชอบในส่วนที่ผมได้จะด้วยความไม่รู้เลยก็ตามเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยผมมีส่วนที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้เสียหายผมอยากรับผิดชอบตรงนี้ด้วย
อยากรับผิดชอบขยายความคำนี้ได้ไหมฮะว่าอยากรับผิดชอบอะไร
ก็คือ
ขยายความเขาว่าอยากรับผิดชอบได้ไหม
เอ่อรับผิดชอบในส่วนที่ว่าผมยังได้มีส่วนช่วยในการเอ่อ เอ่อพาผู้เสียหายนะครับเหมือนกับเป็นตัวประสานในการพาผู้เสียหายมา มามาร้องเรียนมาแจ้งความไงเพราะบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเริ่มตรงไหนนะครับผมแล้วก็จากที่ ดี เอ็ม เข้ามาเนี่ยก็มีหลายคนที่บอกว่าเออไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับผมประมาณนี้
คุณบอยเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคุณบอยคิดว่าตัวคุณบอยเองก็เป็นผู้เสียหายในคดีไหม
เอ่อถ้าถามความเสียหายเนี่ยผมไม่ได้เสียหายเท่าผู้เสียหายที่เขาโดนจริงๆหรอกนะครับแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ถือว่าโดนใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะไปทำให้คนอื่นเสียหายต่อตรงเนี้ยเอ่ออย่างที่เมื่อกี้พี่ถามว่าวันนี้ผมมาทำอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตตอบตอบต่อเดี๋ยวมันจะมาถึงตรงนี้นะฮะก็ส่วนที่สองเนี่ยวันนี้ผมจะมาเอ่อให้ปากคำนะครับตามที่ผมได้บอกในรายการไว้นะครับว่าผมพร้อมยินดีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายนะครับตรงนี้ก็ผิดว่าไปตามผิดนะครับตามกระบวนการได้เลยนะฮะวันนี้ผมก็มีเอกสารมาแล้วก็มาประสานเข้ามาแล้วว่าจะมาให้ปากคำนะครับผม ส่วนที่สามวันนี้ผมจะมาลงบันทึกประจำวันครับในส่วนที่ผมได้มีการทำหนังสือยกเลิกสัญญานะครับกับทางบริษัทคู่สัญญาในรายการที่ผมโชว์ตัวนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือวันนี้ผมจะมาแจ้งความร้องทุกข์ด้วยนะครับผมอันเนี้ยเอ่อขอชี้แจงว่าในส่วนของผมเองเอ่อ ผมรู้สึกว่าเอ่อตัวเองก็ ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอันนี้เฉพาะของตัวเองนะฮะอย่างที่ผมย้ำนะครับว่าความเสียหายของผมเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับความเสียหายของผู้เสียหายนะครับแต่ผมต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในจุดที่ว่าทางบริษัทเนี่ยมีการปกปิดข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะครับผมไม่ได้บอกข้อมูลที่แท้จริงกับผมนะครับทำให้ผมเข้าใจผิดแล้วก็ เกิดความเสียหายตรงนี้ขึ้นมา
ก็กำลังจะหมายความว่าคือหลอกและเอาคือฉ้อโกงในเรื่องของสัญ่ญาปกปิดข้อเท็จจริงของคนบอกกล่าว
เอ ออันนี้เดี๋ยวขอคุย เดี๋ยวขอคุยกับทางทางทนายของผมอีกทีหนึ่งว่ามันจะเข้าจุดไหนนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องปรึกษาทางตำรวจด้วยว่าผมแจ้งในข้อหาอะไรได้บ้างนะครับผม
แล้วเบื้องต้นคุณทนายเขาแจ้งว่ายังไงบ้างล่ะครับว่าน่าจะโดนข้อหาไหนบ้าง
เอ่อ เรื่องเรื่องของการปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริงครับผม
ก็คือฉ้อโกงนั่นแหละครับ
ครับครับครับ
ปกปิดข้อเท็จจริงคนบอกกล่าว
ครับ ใช่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีการใช้รูปของผมเนี่ยนะฮะไปใช้ในทางที่ผมไม่ได้รับอนุญาตไอ้ผมไม่ได้อนุญาตนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยนะครับในการที่ทำให้เกิดความเสียหายกับผู้เสียหายนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมขออนุญาตชี้แจงแล้วก็ย้ำย้ำเลยนะครับว่าไอ้ส่วนที่ผมมาแจ้งความร้องทุกข์ตรงนี้นะครับรวมถึงการที่ผมพาผู้เสียหายมาวันนี้นะครับไม่ได้เป็นการที่ผมทำเพื่อลบล้าง แล้วมันก็ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะฮะสำหรับสิ่งที่ผมได้ทำไปแล้วนะครับแล้วเอ่อมีส่วน จับด้วยความรู้หรือไม่รู้ก็ตามเนี่ยมีส่วนทำให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้เสียหายนะครับตรงนี้คนละเรื่องกันคนละประเด็นกันย้ำชัดเจนว่าไม่สามารถลบล้างได้นะครับ
แสดงว่าจะเอาข้อหาพรบคอมพิวเตอร์ด้วยใช่ไหม
อ่าอันนี้เดี๋ยวขอปรึกษาเพิ่มนิดนึงครับผม
แล้วตอนนี้
คนอื่นๆด้วยไหมคะว่าเขามีความประสงค์เดียวกันหรือเปล่า
ผมยืนยันเลยครับว่าผมไม่ได้คุยกับใครเลยครับเอ่อทั้งทางจากทางบริษัท ดิไอคอน นะครับรวมถึงพรีเซนเตอร์ทุกคนผมไม่ได้คุยกับใครครับ
คุณบอยครับตอนนี้คุณบอยจะมาร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลงประจำวันหรือการร้องทุกข์เนี่ย ทราบตัวผู้กระทำความผิดอย่างว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดและทำให้คุณบอยได้รับความเสียหาย
เบื้องต้นเนี่ยจะแจ้งทางบริษัทก่อนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคงลงรายละเอียดลงไปอีกนะครับว่าผมสามารถแจ้งใครได้บ้างครับ
แจ้งนิแจ้งนิติบุคคลหรือแจ้งบุคคล
ตอนนี้แจ้งเป็นนิติบุคคลก่อนนะครับผม
ในสัญญาเนี่ยมีบอกตลอดมีบอกทุกครั้งเลยไหมคะว่าสคริปต์ที่ต้องพูด เวลาที่มีการไปโปรโมทนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง
ในสัญญาไม่ได้ระบุถึงตัวสคริปต์นะครับผมแต่ว่าในสัญญาจะระบุในส่วนที่ว่าผมก็ต้องเวลาที่ผมไปทำงานเนี่ยต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการทำงานนะครับแล้วก็ด้วยความปกติของการทำงานในลักษณะนี้นะครับผมเป็นปกติอยู่แล้วที่ การ กระบวนการบนเวทีเนี่ยมันจะมีการเตรียมสคริปต์ไว้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับผม
สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณบอยเนี่ยตัวเองคิดว่าตรงเนี้ยนอกจากว่าเราเป็นเหยื่อด้วยไหม เหยื่อของเขาอ่ะ
ผมถือว่าผมถูกหลอกเป็นเครื่องมือด้วยครับผมผมผมเอาจริงๆอย่างที่ผมบอกไว้ในรายการของพี่หนุ่มครับผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเหยื่อนะครับแต่ว่า เออผมกล้าบอกได้ว่าผมถูกหลอกนะครับและถูกใช้เป็นเครื่องมือในการไปทำให้คนอื่นกลายเป็นเหยื่อครับ
การทำงานในบริษัทแห่งนี้เนี่ยสมมติสมมตินะผมสมมตินะผมไม่ได้กล่าวหาเขาสมมติว่าเขาอ่ะ ตั้งแต่สามคนขึ้นไปมีการแบ่งหน้าที่การทำงานกันอย่างชัดเจนมุมมองของคุณบอยคิดว่า เขาเนี่ยเหมือนเสมือนองค์กรอาชญากรรมอาชญากรรมหนึ่งไหม
ความจริงผมอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายลึกขนาดนั้นนะครับอาจจะยังไม่กล้าลงรายละเอียดไปขนาดนั้นครับ
โอเคครับ
ขอถามพี่กัน
เออเงินค่าจ้างนะครับยังไม่ได้มีการคืนไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมมีการทำหนังสือแสดงความเจตจำนงเพื่อยกเลิกสัญญาและคืนค่าจ้างนะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องรอการติดต่อกลับมาแต่ว่าความเจตจำนงของเราคืนค่าจ้างกลับไปนะครับถ้าเขาจะประสานเข้ามาให้เราคืนเมื่อไหร่เราก็ยินดีครับผม
การ
ครับ
ครับ
แล้วแล้วมีการ
ครับ
มีมีผู้เสียหาย
การถือนี้ด้วย
ครับ
ฝั่งไหนยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้เนี่ยมาประมาณ สี่สิบ คนนะครับนะมีหลายด้านครับมีทางโหนกระแสนะครับมีจากคุณบอยปกรณ์นะครับแล้วก็ร้องมาที่ผมเองนะครับมีหลายคนก็อยากชี้แจงในมุมที่คล้ายๆกับคุณบอยปกรณ์นะว่าตัวเขาเองเนี่ยจริงๆเนี่ยขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียว นะแต่มีการเอาภาพหรือว่าเอาคลิปเข้าไปเนี่ยว่าเขาเป็นผู้ที่สำเร็จแล้วนะแล้วเขาเนี่ยเป็นเป็นคนพิการน่ะนะครับเขาก็อยากจะแก้ข่าวเพราะกลัวว่าจะมีคนพิการคนอื่นๆเห็นคลิปนี้แล้วเข้าไปอยู่ในวงจรนี้เพราะคิดว่าเขาสำเร็จทั้งๆที่จริงจริงๆแล้วเขาขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียวนะครับนะก็ยังมีอีกหลายคนนะครับเรื่องยังอีกเยอะเลยแต่เดี๋ยว
วันนี้มาเป็นร้อย
พาคือ อ่าวันนี้วันนี้เยอะรวมๆเป็นร้อยนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณอย่างแรกขอบคุณทางท่านจิรภพภูริเดชนะครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับทางพี่หนุ่มกรรชัยเป็นผู้ประสานไปนะท่านก็ยินดีจะรับเรื่องวันนี้เข้าส่วนไหนดำเนินการส่วนนั้นเข้าคดีไหนดำเนินคดีนั้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะก็เดี๋ยวจะสอบแล้วก็เอาข้อมูลเลยนะครับ
อืม ก็อีกอีกอันหนึ่งนะฮะที่ที่อยากที่อยากจะแจ้งนะครับเอ่ออยากให้คนที่เสียหายจริงๆนะฮะอุ่นใจนะครับแล้วก็สบายใจได้บางคนเนี่ยกังวลใจเพราะมันมีคำขู่มาว่าระวังจะโดนฟ้องกลับคือผมอยากให้คุณเนี่ยรักษาสิทธิ์ของคุณนะครับถ้าคุณคิดว่าเป็นผู้เสียหายจริงๆคุณสามารถไปแจ้งความได้ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่จำเป็นต้องมาที่กรุงเทพนะครับคุณไปแจ้งความที่สภ.ได้เลยนะครับแล้วคุณก็สามารถบอกได้เลยว่าคุณมาแจ้งความในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าทางท่านผบตรเองเนี่ยท่านบอกแล้วนะครับว่ายังไงสภ.ทุกๆที่เนี่ยนะฮะต้องรับแจ้งความนะครับถ้าไม่รับคุณโดนหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะอันนี้ฝากถึงสภ.ทุกๆสภ.ด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่าผู้เสียหายไปไปแจ้งปุ๊บแล้วก็ไม่รับเขาบอกไม่รู้เรื่องต้องไปแจ้งที่กรุงเทพอันนี้ไม่ได้นะครับคือมันเป็นมันเป็นนโยบายนะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลมาว่า
อันนี้อันนี้ผมขออนุญาตเอ่อพูด
ค่ะ
เอ่อเสริมในส่วนของพี่หนุ่มนิดนึงว่า
ค่ะ
เรื่องที่ว่าไม่มีคนกล้าออกมาแจ้งอันเนี้ย
อืม
มันเป็นข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าคนที่ติดต่อเข้ามาทางผมมีหลายคนที่ถามผมในเรื่องนี้ว่าถ้าเขาแจ้งแล้วเขาจะเดือดร้อนไหมเขาจะโดนฟ้องกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม
อันเนี้ยผมก็บอกจริงๆว่าอยากให้ทุกคนออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองยิ่งออกมาได้เยอะมันก็เป็นพลังที่ใหญ่ในการที่เราจะไปสู้กับตรงนี้ได้นะครับผมก็
คือก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลว่า
อยากให้ออกมา
มีคนไปข่มขู่เขา มีแบ็กเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เงี้ยค่ะ พี่หนุ่มได้รับข้อมูลตรงนี้บ้างไหม
อ่าอันนี้ผมผมขอตรงนี้ได้ไหม
อา อา
อ่าเชิญ
อ่าสำหรับตอนนี้นะครับผมฝากชาวบ้านที่ดูอยู่ใครที่มีข้อมูลนะครับว่ามีคนมาข่มขู่ท่านนะห้ามท่านไปแจ้งความหรือมีอะไรก็แล้วแต่ท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะลื้อไอ้คนที่ขู่ด้วยนะใครกล้าใครปากดีตอนนี้ข่มขู่ผู้เสียหายท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมลื้อด้วยนะครับนะแล้วก็ผมขอยืนยันพวกผมนะครับนะไม่ไม่ได้มาเป็นขบวนการไม่ได้รับเงินใครแล้วก็ไม่เรียกรับเงินใครด้วยของผมเคลียร์ไม่ได้นะครับผมยืนยันตรงนี้
อืมนะครับ
มีอะไรอยากฝากบอกบอสพอหน่อยไหมครับ
เวลานี้นะครับนะผมอยากให้บอสบอสทั้งหลายนะครับมีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยปกรณ์วันนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วเขากล้าที่จะออกมาเผชิญหน้ากับประชาชนกล้าที่จะมาเจอหน้าชาวบ้านนะครับนะผมเห็นคลิปเลยนะผมนี่เป็นผู้บริหาร วันนี้ไงกลายมาเป็นลูกจ้างประชาสัมพันธ์นะใครที่พูดนะครับวันนี้ก็อยากให้มีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยปกรณ์นะครับนะนัดเจอได้โหนกระแสนัดเจอได้นะครับ
ไปเจอที่อื่นก็ได้เจอที่อื่นก็ได้
พี่หนุ่มมีอะไรบอกถึงบอสพอหน่อยไหมฮะ
ครับ
มีอะไรฝากบอกถึงบอสพอหน่อยไหมฮะถ้าเขาดูอยู่
ก็เออเราคงได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับก็ไม่ว่าจะทางด้านไหนก็ตามแต่คืออันดับแรกก็คือเห็นบอกว่าอยากจะมาออกโหนวันนี้ผมติดต่อไปแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ ก็วันนี้ถ้าจะมาได้ก็จะดีผมรออยู่นะฮะผมรอรออยู่นะครับแล้วก็เอ่อคงจะต้องฝากถึงว่าอยากให้เยียวยาผู้เสียหายเป็นอันดับแรกนะครับเพราะคุณคงรู้อยู่แล้วล่ะฮะฝ่ายกฎหมายคุณคงบอกอยู่แล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งมาบอกเลยครับว่าเอ้ยผมไม่ผิดผมถูกผมอยากให้คุณออกมามองถึงผู้เสียหายก่อนและที่สำคัญที่สุดผม ในฐานะที่ผมเองก็เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันนะครับผมคงต้องกราบเรียนแบบนี้ผมเองเนี่ยก็มีน้องๆอย่างบอยหรืออย่างกันเองก็เป็นเป็นเป็นน้องๆนะที่อยู่ในวงการเดียวกันคนอยู่วงการเดียวกันเนี่ยผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่า อันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรก็หยุดซะไม่ได้หมายถึงคุณกันนะหมายถึงคนอื่นๆที่กำลัง มีมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยากให้เช็คให้ดีๆการเป็นพรีเซนเตอร์คือการนำเสนอครับว่าสินค้านี้ดีสินค้านี้สุดยอดเลยนะครับคุณสามารถซื้อได้ที่นี่ที่นี่ แต่ไม่ได้หมายความว่ามาลงทุนกับสินค้านี้นะครับลงทุนกับสินค้านี้คุณจะได้ผลตอบแทนกลับไปอันนี้ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ประเด็นไม่อยู่ที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์หรือไม่เป็นประเด็นอยู่ที่เจตนาครับว่าเจตนาเนี่ยคืออะไร หลักของกฎหมายอยู่ที่เจตนาก่อนนะลองลองไปดูตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่กำลังถูกแจ้งข้อกล่าวหานะก็เป็นกำลังใจในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะครับแล้วก็ทำผิดก็ว่าไปตามผิดเท่านั้นเองครับ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่กันครับรบกวนนิดนึงเมื่อเช้ามีการ เปิดเผยคลิปเสียงปริศนาล่าสุดกับชายที่อ้างว่าเป็นบอสพอลกับ กับเสียงปริศนาเสียงหนึ่งมีการเจรจาต่อรองว่า ถ้าเกิดว่าพอให้เนี่ย พอสามารถดีดนิ้วได้เลย ขอแค่ดูแล ไม่ทราบว่าได้ฟังคลิปเสียงนี้หรือยังครับ
ยังเลยฮะ
ผมฟังแล้ว
อ๋อพี่หนุ่ม
พี่ฟังแล้ว
นี่รู้สึกไงบ้างครับพี่
ก็รู้สึกว่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงคุณพอจริงหรือเปล่านะต้องบอกงี้ก่อนอันดับแรกก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเพราะวันนี้ เขาจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์จะผิดหรือจะถูกเนี่ยต้องรอศาลพิพากษาก่อนเราคงไปบอกไม่ได้ว่าเขาตอนนี้เขาเป็นคนผิดนะหรือเขาเป็นคนถูกเราพูดไม่ได้แต่ที่แน่ๆวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาถูกกล่าวหาแล้วนะฮะตำรวจเองยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอส่วนที่ว่าจะมีใครมาเคลียร์หรือเขาไปเคลียร์ใครหรือให้ใครมาเคลียร์ ก็ต้องบอกว่าผมก็เชื่อว่าคดีใหญ่ๆนะฮะที่มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยสุดท้ายผมก็เห็นว่าไปเคลียร์มันก็ไม่ได้เป็นผลอะไร นะครับเพราะอะไรเพราะว่า กระแสสังคมเนี่ยแหละครับประชาชนเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนนะฮะต่อให้เคลียร์ยังไงจะใหญ่มาจากไหนแต่ถ้าถ้ากระแสประชาชนแบบลุกขึ้นมาในการที่จะขอความเป็นธรรมผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ ไอ้เรื่องเคลียร์มันมันไม่ใช่ประเด็นแล้วสุดท้ายก็ต้องบอกได้บอกว่าไอ้ที่มาเคลียร์จะดูดิดน้องดิดนิ้วเนี่ยมึงไม่ใช่ธานอสครับทำไม่ได้ นะ
ถ้าเป็นคลิปเสียงที่ไม่ได้มีการ ตกแต่งหรือตัดต่อแต่อย่างใดเราอยากจะฝากไปบอกอะไรกับคลิปเสียงปริศนานั้นที่คุยกับคนที่เป็นพอไหมฮะ
หมายถึงยังไงนะ
เป็นคู่กรณีอ่ะเป็นคู่กรณีอ่ะถ้าถ้าคลิปเสียงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเกิดจากการตัดต่อจริงๆหรือเกิด
คนที่มีการเจรจา
ก็
จากจริงๆ
ถ้าถ้าไม่ใช่จริงๆก็อยากให้คุณพอออกมาชี้แจง ว่ามันมาจากไหนนะฮะว่ามันใช่เสียงคุณหรือเปล่าผมว่ามันเรื่องมันก็ตรงไปตรงมามันมีมันมีคุณถูกกล่าวหาคุณแค่ต้องออกมาแก้ข้อกล่าวหาเท่านั้นเอง ครับ
เอานะ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
จะเอาเอาเข้าด้านในจะเอาแม่เหรอ
อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ข้างในก่อนมาก่อน
อ่าคุณผู้ชมนี่คือการให้สัมภาษณ์นะคะของพี่หนุ่มบอยปกรณ์แล้วก็คุณกันจอมพลังเดี๋ยวจะมีการพาผู้เสียหาย ไปที่